แล้วจะมากินตำถั่วลันเตา ก็บ่เคยเฮ็ดกินคือกันล่ะก็ได้ยอดบักม่วงมา ยอดม่วง ลองกินเบิ่ง หอมอยู่ ม่วงหน่อย ยอดบักม่วง คันกิน เป็นผักกับเนี่ย ถั่วก็มีรสหวานอยู่ในตัวเนาะ เราตำเราก็บ่ใส่น้ำตาล อืม กินแกล้มกับใบบักม่วง ยอดบักม่วง อืม มันสิเป็นจั่งใด ลองกินเบิ่ง อืม ถือว่าได้ อืม ยอดมะม่วงมันก็สิออกเป็นฝาดฝาด ส้มส้ม แล้วก็มีกลิ่นบักม่วง เบิ่งไกลไกลก็สิคือกันกับอั่น น้ำพริกหนุ่ม อืม กรอบอยู่ อืม ขนาดกินสดสดก็ยังกรอบเนาะ อืม เพียงแต่ว่ามันบ่ได้เหม็นเขียว <coughs> มันบ่ได้เหม็นเขียวคือถั่วฝักยาว อืม แซ่บอยู่ตั่วล่ะ อืม แต่ว่าอย่าตำเผ็ด ในถั่วลันเตา อืมโอเค ถือว่าได้อยู่ แซ่บอยู่ มันกรอบ เอาซ้ำแม่จ้ะ แซ่บอยู่คลิปหน้าพ้อกันใหม่